สวัสดีค่ะ วันนี้น้องหมูจะมาสอนทำสกุชชี่จากกระดาษสวยๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลยทำเองง่ายๆแถมยังประหยัดอีกด้วยโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะก่อนอื่นให้เราเตรียมกระดาษ A4 มา1แผ่นนะคะจากนั้นให้เราพับครึ่งค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะให้เราวาดตัวการ์ตูนที่เราชอบใส่ลงไปในนี้ได้เลยค่ะจากนั้นเราก็ตกแต่งให้สวยงามนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเริ่มทำกันได้เลยค่ะ โอเคค่ะเมื่อเราตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นนะคะให้เรา ตัดกระดาษตามรอยที่เราวาดได้เลยค่ะ โอเคค่ะเมื่อตัดออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะได้เป็น2แผ่นในลักษณะนี้นะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะติดเทปใสนะคะสติกเกอร์ใสให้เต็มรูปของเราเลยนะคะหรือว่าใครไม่มีเป็นสติกเกอร์ใสก็จะเป็นเทปใสหน้ากว้างในลักษณะนี้ก็ได้นะคะติดทั้งข้างหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวเราเริ่มทำกันได้เลยค่ะ ตอนเราติดนะคะ เราจะติดไม่เต็มรูปนะคะ เราจะเหลือเว้นไว้นิดนึงนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ใส่สำลีหรือว่าทิชชู่ของเรานะคะ เพื่อที่ให้ตัวของมันพองนะคะ เว้นไว้สักนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสองอัน จากนั้นให้เรานำประกบกันค่ะ ให้เราตัดส่วนที่เกินออกนะคะ อันใสๆ โอเคค่ะ เพื่อความแน่นหนานะคะ ของรอบๆ เพื่อที่เวลาเรายัดใส่สำลีลงไปนะคะ เพื่อที่มันจะไม่แตก เราก็ ติดเทปใสรอบๆอีกหนึ่งรอบค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำสำลีหรือทิชชู่นะคะ มายัดใส่ตรงรูที่เราเว้นไว้ได้เลยค่ะ ยัดใส่ลงไปเลยค่ะ ให้มาพองๆเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเรายัดจนเต็มแล้วนะคะ หรือว่าเราพอแล้วนะคะ จากนั้นเราก็บีบเข้าหาด้วยกันนะคะ แล้วเราก็ใช้เทปใสติดตรงที่เราเปิดไว้ได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะสำหรับสกุชชี่จากกระดาษนะคะทำเองง่ายๆที่บ้านนะคะ แถมยังประหยัดอีกด้วยทำกับน้องๆหลานๆเล่นนะคะ น้องๆหลานๆชอบแน่นอนนะคะ นี่บีบแล้วก็จะนิ่มๆแบบนี้เลย น้องหมูมีหลายตัวเลยนะคะ นี่นิ่มๆเลย ทำอันใหญ่ๆนะคะ มันก็จะได้นิ่มๆด้านในเราใส่สำลีเยอะๆนะคะ รูปทรงเหลี่ยมอาจจะทำยากนิดนึงนะคะ ถ้าเป็นรูปทรงกลมอะไรในลักษณะนี้จะทำง่ายนิดนึงนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ คลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ